ก็สวัสดีในเช้าวันศุกร์ที่ 24 มีนา 2566 นะครับ วันนี้ก็เซลล์พี่โอนะครับ มีปล่อยรถ 1 คันนะครับ ก็กำลังเตรียมการจัดฉากจัด สถานที่นะครับ เพื่อจะถ่ายรูป การส่งมอบรถให้เป็นที่ประทับใจแล้วก็สวยงามนะครับผม เพราะว่า วันนี้ก็เป็นเขาเรียกวันดีวันที่ เป็นฤกษ์ดีนะครับของลูกค้านะครับ ที่จะออกรถไป ทำกิจการงานขนส่งนะครับ ให้ เจริญเติบโตแล้วก็รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็พี่โอก็ทำการอธิบายนะครับ การใช้รถให้กับลูกค้าอยู่นะฮะ ก็ในการส่งมอบนะครับ เราก็จะมีการ อธิบายนะครับ การใช้รถ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ภายนอกภายใน การดูแลการบำรุงรักษานะครับ ตลอดจน ระยะเวลาที่จะต้องนำรถเข้าศูนย์นะครับ ก็สำหรับรถบรรทุก ISUZU ของเรานะฮะก็ใช้ระยะเวลา ในการเข้าศูนย์ ทุกๆ 20,000 กิโลเมตร หรือ 6 เดือนแล้วแต่อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะครับสำหรับรถป้ายแดง ก็จะมีแคมเปญส่วนลดนะครับให้ 10 ครั้งนะครับ 10 ครั้งก็ใช้ได้จนถึง 200,000 กิโลเมตร หรือ 60 เดือนแล้วแต่อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะครับ เวลาที่นำรถมาเข้าศูนย์นะครับ ในระยะที่มีแคมเปญ ส่วนลดนะฮะ สมมุติว่าค่าใช้จ่าย 3,300 บาท มีส่วนลด 3,000 บาท ลูกค้าก็จ่ายเพียงส่วนต่าง 300 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ช่วยทำให้ในระยะแรกหรือในระยะการรับประกันของรถนะทุ่นค่าใช้จ่าย ของลูกค้าไป ในการที่จะต้อง service หรือการบำรุงรักษารถตามระยะนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น 6 ล้อนะครับ ขนาด ใหญ่นะฮะ เป็นรุ่น FTR 240 แรงม้านะครับ ต่อตัวถังมาเป็นแบบ รถตู้แห้งประตู 10 บานนะครับ จาก อู่ BBC นะครับ หรือบ้านบึงบอดี้คาร์ นะครับ คันนี้ก็มีเสริมหมวกหัวเก๋งนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตติดชายล่างใต้กันชนนะครับ เพื่อเพิ่มความ สปอร์ตนะครับ ความสวยงามให้กับ ตัวรถนะครับ คันนี้ก็ทำมาในแนว โทนหลักสีน้ำเงิน นะฮะแล้วก็ขอบตู้สีน้ำเงินนะครับ ตัวกาดข้างกาดกันมอเตอร์ไซค์ก็เป็นสีน้ำเงินสลับขาว ดุมล้อพ่นสีน้ำเงินนะครับ ระบบเบรกของ FTR ก็จะเป็น ระบบเบรกแบบ ลมล้วนนะครับ สำหรับ งานขนส่งนะครับ รถไซส์นี้ได้รับความนิยมมากนะครับ คือตัว 6 ล้อใหญ่ FTR 240 ช่วงความยาวชัสซี ประมาณ7เมตร60นะครับ ตู้ความยาวใช้งานภายในก็อยู่ราวๆประมาณ7เมตรครึ่งนะครับ นะฮะ สำหรับท่านที่สนใจ รถสำหรับงาน วิ่งขนส่ง นะครับไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่4ล้อกลางนะครับไปจนถึง6ล้อ เล็ก6ล้อกลาง6ล้อใหญ่ นะครับ หรือจะเป็นรถ10ล้อรถพ่วงก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เซลนัทนะครับ โชว์รูมของเราก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อีซูซุคิงยนต์ สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ถ้ามาจากทางจังหวัดสระบุรี วิ่งมาโคราชนะครับก็ก่อนจะเข้าเมืองโคราชก่อนจะเลี้ยวซ้ายบายพาสไปทางขอนแก่นก็จะพบโชว์รูมอยู่ริมถนนใหญ่ถนนมิตรภาพเลยนะครับ
พอ
มาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถาม
สีกรองดักน้ำมันเปลี่ยนมันก็จะ
ที่เซลนัทได้ที่เบอร์
อันนี้ จะเป็นวาล์ว
089-5220077 นะครับ
กรองดักน้ำกรองโซล่ากัน
ตอนนี้ก็เซลล์พี่โอนะครับ
เอา
กำลังแนะนำ
เวลาวิ่งเกียร์ เวลาวิ่ง
เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
วิ่งเกียร์ไม่ค่อยออก
เพื่อที่ลูกค้ารับรถไปแล้วจะได้ ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ
เปลี่ยนแค่กรองดักน้ำ
การดูแลรักษาตอนนี้ก็กำลังพูดถึงเกี่ยวกับตัวกรองโซล่านะครับ
เกียร์
ว่าจะต้องเปลี่ยนกรอง
อาการเดียว
เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยการถ่ายน้ำออกยังไงอย่างนี้นะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้อธิบายส่วนประกอบต่างๆของเครื่องยนต์ การยักน้ำมันเวลาน้ำมันหมดนะครับ การ จะต้องถ้าจะต้องเชื่อมออก
มัน
แก้ไขตัวถังต่างๆจะต้องทำยังไงเพื่อระบบไฟจะได้ไม่รวนนะ
วิ่งเกียร์สูงระดับ
ครับ
น้ำมันมันไปไม่พอไอตัวกรองดักน้ำ โซล่า
ก็ท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางผมที่จะทำคลิป ใหม่ๆมาให้ดูกันสัปดาห์ละประมาณ 2-3 คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาที่คลิปใหม่ๆลงก็จะได้เตือนขึ้นที่สมาร์ทโฟนของ ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับ IsuzuTruck4Sale เราก็มีบริการรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศนะครับ ยินดีบริการทุกท่านนะครับ สอบถามรายละเอียด แล้วก็เงื่อนไขต่างๆกันมาได้นะครับเรามีแคมเปญตลอดนะครับ ส่วนลดโปรโมชั่น มีให้ลูกค้าตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ